สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิมาจัด เมนูกับแกล้มครับพี่น้องนี่ เตาถ่านเขาเตรียมพร้อมแล้วครับนี่ครับผม นี่เมนู พิเศษครับพี่น้อง หลายคนก็ สิอิจฉาผมได้ครับพี่น้องว่าเมนูกับแกล้มนี่คือหยัง นี่คือ ปลาไหลแดดเดียวครับพี่น้องนี่เขาไปหามาได้เดี๋ยวผมมาเฮ็ดแดดเดียวผมเฮ็ดเป็นกับแกล้มชั้นดีครับพี่น้องนี่ แดดเดียว เดี๋ยวสิมาทอด แซ่บๆสู่พี่น้องกินครับพี่น้องนี่คือปลาไหล ธรรมชาติปลาไหลหน้าเฮ้านี่ครับพี่น้อง เบิ่งกันครับว่า สิสู่ปลาไหลญี่ปุ่นบ่ครับพี่น้องนี่ครับกับแกล้มชั้นดีครับ นี่ครับเด็ดๆอยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับว่า แดดเดียวเฮ้าเป็นแบบใดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแดดเดียวเฮ้าให้เบิ่งชัดๆใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับผม คล้ายๆงูนะครับแต่ว่าบ่เป็นงูนะครับปลาไหลเฮ้านี่ครับเอียนเฮ้านี่แหละ กับบรรยากาศค่ำคืนครับพี่น้องนี่แหละครับเมนูกับแกล้มเฮา แดดเดียวสุดยอดครับเดี๋ยวจะทอดแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับ อ่าพี่น้องเติมน้ำมันลงไป นี่ครับผมเมนูค่ำคืนนี่เฮาพี่น้อง <laughs> สุดยอดแล้ว นะครับพี่น้อง เสียวปลาไหลลงอ่ะเด้บัดนี่ นี่ชิมล่างก่อน ลงไปเลยครับ ทอดแล้วก็สิเหลือบ่หลายได้ครับพี่น้อง หดข้าวเดียว พี่น้องสุดยอดแล้วผมจะบอกเลย นี่คือเมนูกับแกล้มชั้นดีครับ ปลาไหลแดดเดียว โอ้ยสมุนเฮาอย่างเนาะ กินกับข้าวสวยอ่อนๆก็สุดยอดได้ครับพี่น้อง ตอนค่ำๆอย่างสิ หรือว่าสิข้าวเหนียวก็ได้นะพี่น้องแต่ว่าตอนแลงๆต้องกินข้าวสวยครับพี่น้องมันจัง นอนเขาจังบ่แน่นท้องเนาะ เดี๋ยวจะทอดให้กรอบเลยนะพี่น้องทอดให้กรอบเลย มันจังแซ่บ นะพี่น้องเหลืองกรอบได้ที่แล้ว เอาก็สิ ทำการ ตักขึ้นแล้วครับบัดนี้ เพราะว่านี่เหลืองกรอบได้ที่แล้ว สุดยอดแล้ว หาใส่ได้ครับนี่สุดยอดแล้ว นี่ครับผมโอ้ย กับแกมสั้นดี กับบรรยากาศ ค่ำคืนครับพี่น้อง สุดยอดแล้ว มาครับพี่น้องบัดนี้นี่ครับผม อันนี้เขาสวยนะครับพี่น้องนี่เขาสวยแต่ว่า เขาสิกินแบบใส่มือครับผมพี่น้องกินแบบลูกทุ่งเลยครับ นี่ครับผม ปลาไหลเฮา อืม สุดยอด กินแบบนี้ได้ ได้เขาเอิ่นได้อรรถรสสุดๆเลยครับ เมนูสั่นดีครับน้องนี่ครับ บรรยากาศ ค่ำคืนครับ แมงวันหลายเขากินตอนกลางคืนเลยครับพี่น้องกินข้าวนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับปลาไหลแดดเดียว มีแมงใหม่บินลงเขาน้ำครับ <laughs> สุดยอดครับ เยี่ยมเลยครับน้อง ครับเขาบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ยอดครับ งานพี่น้องกินแป้มกันนี่ครับ ไปกำลังอันนี้อยู่กับแก้มสั้นดีครับ เขาไปตองครับ ครับผม เขาไปตอง ขอบคุณครับ แซ่บไปดีครับ ครับผมมันก็เขาใบตองสุดยอดแล้ว คอกับเบิดครับ ยอด อ่า โอ้ อือหือ สุดยอดดีพี่น้อง ฟังนี่เป็นเขาเขากินไปแล้ว เขากินไปเรื่อย นี่แหละครับพี่น้อง หาได้หลายก็กินหลายหาได้หน่อยก็กินหน่อย ผมนี่หากินมือต่อมือเลยครับพี่น้อง มันยังแสบ <laughs> เฮ็ดแบบไว้ มีการด้วยครับปลาไหลเนี่ย น้ำฟอง นี่นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ เมนูกับแกล้มครับพี่น้องเป็นกับข้าวก็ดีเป็นกับแกล้มก็แซ่บครับพี่น้องโอ้สุดยอดแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง จัดยามกลางคืนแมงวันบ่มีแน่นอนครับมานอนเบิดแล้ว <laughs> ปกติเขากินข้าวก็ต้องได้ไล่แมงวัน มื้อนี้พาพี่น้องจัดยามค่ำเลย สุดๆไปเลยครับ กินปลาไหลนี่ แทบบนเรือกลางให้สมุนเลยครับพี่น้องเบิดเกลี้ยงเลย มันยังอยู่ไหนนึงเอา ไป เบิดคักเบิดเนี่ยครับเนี่ย ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็จัด ทอดปลาไหลเนาะพี่น้องปลาไหลแดดเดียวเฮามาทอด นี่ครับผมอย่างที่บอกเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็สุดยอดครับพี่น้องก็ นี่ครับผมหลังจากหามาได้ก็ ช่วงนี้จัดเมนูค่ำๆเลยครับพี่น้องเพราะว่า กลางเว้นแมงวันหลายผมก็ มันเห็ดแล้วมันกินมันสิบินเข้าปากครับพี่น้อง <laughs> ก็มื้อนี้มาจัดเมนูยามค่ำคืนสู่พี่น้องกินครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันที่ต่อครับผมที่สำคัญครับอย่าลืม กดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปสิไม่หยังกะทารุณทาเบิ้งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ